คือ
หมายถึง
ตอนแรก ตอนแรกพวกเจ็ดบาปมันคุยกับจักรพรรดิขอจบกันแล้ว แล้วเสร็จแล้วผมอะรู้ว่า
อืม
พี่โนสวัสดีครับพี่
พี่ครับ
เหมือนกับมันยื่นข้อเสนออะไรกันสักอย่างหนึ่งให้แบบจักรพรรดิอยู่เหนือเจ็ดบาป ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยแล้วมันจะไปอยู่เหนือทำไม อย่างนั้นจะมีไปทำไม
อืม อืม
ผมก็เลยกะจะฮุบเงินเจ็ดบาทพี่ไหนๆมันก็ไม่มีแล้วอ่ะ
เหรอ
ก็เอาแม่งเลย
เท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยผมว่าน่าจะเยอะอยู่ฮะ
เงินอย่างเงี้ยกูมองว่าทำไมไม่เอาเงินก้อนเนี่ยไปจ้างแก๊งที่มันใหญ่ๆที่รู้ว่าพอสู้ได้มาวัดกับสามจักรพรรดิวะ
ผมก็เคยลองไปแล้วแต่เขาบอกว่า JK จะไหวแล้ว
เอางี้ไหมเอาเงินก้อนเนี้ยมาเดี๋ยวกูไปจ้างให้เอาไหม บอกมันดีกว่ามาเดี๋ยวกูจ้างให้จ้างตัวกูเองด้วยให้เขาจ้างกูก่อนเดี๋ยวกูไปจ้างให้
โอ้โหเขาตอนแรกผมก็บอกไปอย่างนี้นะงั้นมาจ้างพวกผมไหมล่ะ
มีเยอะไหม มีเยอะไหม
น่าจะเยอะแล้วพี่เยอะแหละ
เท่าไหร่อ่ะประมาณ
เยอะเลยแหละ คิดว่าน่าจะถึง40ผมเลยเรียกไป40
ไอ้แจ็ค
เต็มเพดานเลยอะ
ว่าไง
ก็เอาหมดอ่ะผมเอาหมดอ่ะ
ว่าให้แจ็คตัดสินแล้วกันกับพวกมึงอะ
อะไรครับคืออะไร
เงิน7 บาทกูกำลังจะฮุบ ไหนๆมันก็จะไม่อยู่กันแล้ว
อ่า
คือตอนเนี้ยเมื่อวานมึงรู้ใช่ไหมว่า
ไม่กูมองว่าอย่างนี้อ่ะกูมองว่าในฐานะเจ็ดบาปมาการรวมกันอย่างเงี้ยกูมองว่าเอาเงินก้อนที่ส่งอ่ะ ส่งมาเอาไปจ้างแก๊งนั้นๆในการไอ้นี่ดีกว่าเว้ยในการตีแบบสมมติใช่ไหมเจ็ดบาป มีเรื่องกับLK จ้างสมาชิกจ้างเลยสามแก๊งตุงตึงมาสามแก๊งไล่กด LK แค่นี้พอเว้ยไม่ต้องเอาคนทั้งหมดมากูว่าแบบเนี้ย work กว่าและคนแม่งก็จะมาเล่นด้วย งงปะ
ไม่งงครับแต่เหมือนใจเขาแบบใจเขาไม่สู้อ่ะเขาไม่คิดจะสู้กันเลยอ่ะ
ว่าแบบเนี้ยดีกว่า
เขาขาดคนนำเปล่า
แต่ถ้าแบบเนี้ยถ้ามันเป็นแบบเนี้ย ไอ้เหี้ยพูดยากว่ะ
ลุงครับเอาไงเนี่ยครับ
มาช่วยคิดดิ ไม่กูบอกไอ้พวกนู้นไปแล้วไงว่ากูจะไม่ยุ่งไง เป็นผู้ใหญ่แล้วดิ
แต่ ก็จริงแต่ถ้าเอายึดคำพูดลุงอะนะ
แต่ถ้าเอาเงินก้อนเนี้ยมาให้กูบริหารนะกูสามารถสู้กับจักรพรรดิได้เอาไหมล่ะ
แต่ในเมื่อ เขาทำอะไรอ่ะเขาหมายถึงเล่าให้ฟังหน่อยว่าเขาจะเอาเงินอะไร กี่ล้าน
ไม่ตอนนี้คือเอาง่ายๆคือพวกจักรพรรดิอะ เหมือนกับฝั่งนู้นอะฝั่งเจ็ดบาปอะเขามายื่นเสนอข้อเสนอให้ว่าเหมือนกับ อยากให้อยู่ อยากให้มีเจ็ดบาปอยู่แต่อยู่ใต้จักรพรรดินะ ก็เลยมองว่าเอ้าแล้วยังไงวะแล้วเขามีผลประโยชน์อะไรต่อ แล้วอย่างนั้นมันจะดียังไง
เออแล้วเขาสมมุติถ้าจักรพรรดิห้าวขึ้นมาล่ะ แล้วเจ็ดบาปจะทำอะไรได้
ใช่ ก็คือเขาก็บอกว่าเขาก็จะยอมจักรพรรดิ แล้วยังไงอะแล้วจักรพรรดิมันก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆหรือเปล่าหรือว่าเราจะต้องอยู่อย่างนี้ตลอดเหรอจักรพรรดิมันก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะ
เออ
กลายเป็นแบบว่าทุกคนยอมหมด
เราจะแก้ปัญหายังไงครับ
ไม่รู้เลยวะ
แก๊งมันมามันก็ต้องสู้อะ มันก็ต้องสู้อะ
สมมึงเก่งไหมหรอแบบเนี้ยเอาดิ
เออ มึงเก่งแนวนี้ไม่ใช่เหรอมึงลองเสนอมาดิ
จะให้มันอยู่รอดต้องถามก่อนว่า แต่ผมมองว่ายังไงเจ็ดบาปมันก็มันไม่ได้มีประสิทธิภาพในการบริหารขนาดนั้น เอามาเจ็ดคนเอาความเห็นที่แบบเขาเรียกว่าเจ็ดเจ็ดตามกันมากกว่าอย่าพูดว่าเจ็ดบาปเลย
อืม อืม
ตอนที่เคยอยู่นะ ตอนที่ผมเป็นคนนำก็ตามกันอย่างเดียวอะไม่เคยเป็นแบบอะไรมาเพิ่มเติมเลย
ก็จริง
ชี้ไปทางนู้นก็ไปชี้ไปทางนี้ก็ไป
แต่กูมองว่าถ้าแบบเนี้ย มันก็จะส่งผลดีต่อเรานะถ้าไม่มีเจ็ดบาปเราก็สามารถไปเก็บสวยได้ นึกภาพออกไหมถ้าไม่มีเจ็ดบาปมันก็เป็นข้อดีของเราเราก็สามารถไปเก็บสวยแก๊งที่เล็กๆได้ในการคุ้มครอง
ผมก็ว่าดีนะ อย่างน้อยๆมันก็ ไม่รู้ดิเหมือนกับเขาพอเขาไปปกครองกันเองเหมือน กฎอะไรของเขาก็ตั้งกันมาเยอะแยะไปหมด
อ่าจริงจริงจริงถูกต้อง
จนแบบจนขัดแย้งกันเองจนเนี่ยจนมาตีกันเองเนี่ย
งั้นบอกสมาชิกพวกเนี้ยที่ยังอยู่ในเจ็ดบาปมาอยู่ ภายใต้ปกครองกูไหมล่ะ
เออ
เอ้ย
เพราะไงเราก็ปกป้องอยู่
ง่ายๆเลย
เออยังไงก็แก๊งไอ้แก๊งเล็กๆอยู่แล้วอะ
แล้วอ่ะเรา เจตนา
ใช่
เจตนาเราปกป้องแก๊งเล็กๆอยู่แล้วไง
เนี่ย และไอ้พวกเคี้ยที่มันเอาตัวรอดนะเดี๋ยวกูจะไปไล่เก็บให้เลยตอนนี้เลย
ใช่
โอ้โห
ใช่
ผมบอกให้นะไอ้พวกที่เอาตัวรอดนะมันใช้บริการเจ็ดบาปโคตรเยอะแต่พอถึงเวลาแม่งทิ้งเลย
เนี่ยบอกเจ็ดบาป
เฮี้ยจริง
มึงจะจ้างกูกระทืบใครตอนเนี้ยได้เลยไอ้พวกเห็นแก่ตัว
อินเวดโคอิ
โอ้ใช้บ่อยมาก
นครบาล
บอกเลยใช้บ่อยมาก
ซาเวดไม่ร่วม
อย่างนี้ดีกว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและพวกเนี้ยมาอยู่ภายใต้ปกครองเราเดี๋ยวเราปกครองให้
เออจบ เราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเจ็ดบาปจริงแต่เรายุ่งเกี่ยวกับอันนี้ละแก๊งเล็กละ
เป้าหมายของจักรพรรดิมันแค่ล้มเจ็ดบาปอ่ะ
โอเคตาย
กูมองว่าตอนนี้ถ้ามึงขอจบกูมองว่ามันจบง่ายเขาไม่เรียกอะไรอยู่แล้วเว้ยเขาแค่อยากล้มไม่เฉย
มันหอได้จบกูเติมมันกูจอดเติมมันเลย
รถอ่ะ
ไอ้ละ
รถอ่ะ
เอารถอยู่หน้าเนี่ย
โอ้
เอา
ย
ไปเอาให้เดี๋ยวไปให้พี่โดไปเอาให้ไอ้โจกไอ้โจกไปเอารถ
แบบเนี้ยน่าจะโอเคที่สุดสำหรับกูแล้วเอ้ยใครก็ได้ไปเอากาแฟกูเลยก๊อตไปเอากาแฟกูหน่อย เลข85ครับ
เปิดยุคใหม่ไหนๆแบบว่า
ไม่ก็ให้มันเลือกเลยก็ให้มันเลือกเลยว่าจะให้แก๊งไหนปกครองกันน่ะไอ้เหี้ย
มันก็ไม่มีแก๊งแข็งแล้ว ผมมองว่าดีนะพี่เหมือนแบบว่า
แค่นั้นแหละ ให้เลือกเอามีสี่จักรพรรดิอ่ะ
มีแก๊งสาขา
ไอ้พวกจักรพรรดิอ่ะเลือกปกครองเอาเลย
เผื่อมันจะกล้าสู้กันบ้างเฮ้ยโหพี่คิดได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวอะไรที่เลือกเรียกเกินไปอ่ะเดี๋ยวฝ่ายกูจะปกป้องให้ เดี๋ยวจะช่วยไกล่เกลี่ยเอง
อืม
สมมติว่ามึงตีกันอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยอะไรที่มึงเรียกเกินไปเดี๋ยวกูเคลียร์ให้ แต่เรื่องการซื้อเรื่องอะไรกูไม่ยุ่งนะ
แล้วเขา เออเขาต้องจ่ายสวยเราปะเหมือนที่เขาจ่ายให้กับเจ็ดบาปอ่ะ
ใช่ถูกต้อง
อืม
ยังไงเขาก็คุ้มยังไงเขาก็คุ้ม
เราจะตั้งภารกิจนี้ว่าอะไรดี
แบ่งเขตการปกครอง
ใช่พี่ แบ่งเป็นเขตเลย
มันต้องมีชื่อดิ
ผมคิดชื่อเท่ๆไม่ออกตอนนี้ยังไม่คิด
มีชื่อไหมอาตี
ใครที่มาอยู่ฝั่งเรากูเลือกด้วยนะว่าจะเอาฝั่งไหนมา ในการที่จะไอเนี่ยไม่ใช่แบบมาไอ้นี่อย่างเดียว
รับมั่วๆอะ
กูไม่รับมั่ว
ไม่ใช่ว่าใครก็ได้อ่ะ
ใช่ ไอ้พวกกวนตีนหรือว่าไอ้แก๊งใหญ่ๆกูไม่อ่ะเอาแบบพวกที่แก๊งแบบยอมบ่อยๆแล้วกัน
เราจะเป็นด่านหน้า ให้มันเป็นกองกำลังหลังกองสนับสนุน
อืมเอาสักห้าแก๊งพออ่ะ
เอาเลยลุงเต็มที่สู้ๆลุย
ก็บอกเขามาดิบอกเขามาดิ
แต่แป๊บนึงครับ
เราเป็นลูกจ้างที่หวังผลประโยชน์ <laughs> ถ้าทำประโยชน์ร่วมกันแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกครับ
แจ็คแจ็คแจ็ค เนี่ยแจ็คเป็นตัวแทนยมทูต
อะไรนะพี่
แจ็คกำลังจะเป็นตัวแทนยมทูตเว้ย
ทำไมอะพี่
ไปได้ต่างหาก
<chuckles>
โอเคครับ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกถ้าอย่างเงี้ยผมมองแล้วอ่ะ เราปล่อยเจ็ดบาปทิ้งดีกว่าครับ ให้มันเป็นยุคป่าเถื่อนไปเลย แต่ว่าพวกคุณอ่ะผมจะปกครองให้
แต่ถึงเฉพาะแก๊งที่ยังอยู่ในเจ็ดบาปยกเว้นแก๊งที่ถอนตัวออกไปถูกต้องไหมครับ
งงไหม เดี๋ยวไอ้พวกถอนตัวไปเดี๋ยวผมจะไปไล่กระทืบมันให้ครับ ไอ้พวกเห็นแก่ตัว
แล้วอันนี้ผมขอแจ้งลุงก่อน อย่างเมื่อวานตอนที่เคลียร์กับสามจักรพรรดิตอนที่ลุงไม่อยู่นะครับลุงน่าจะเป็นหมออยู่
ครับ
ก็คือในระหว่างที่ตีกันอยู่เราก็มีการเรียกมาไกล่เกลี่ยกันคือตอนแรกอ่ะ ก็ไปถามเขาว่าอยากให้เอายังไงกับเจ็ดบาปดีทางสามจักรพรรดินั้นเขาก็พูดมาประมาณว่า เขาอ่ะอยากมาทำให้เจ็ดบาปแข็งแกร่งขึ้นโดยที่เขาอ่ะทั้งสามจะเข้ามาอยู่เหนือเจ็ดบาปอีกทีนึงและถ้าหากว่ามีแก๊งไหนที่ไม่ฟังเจ็ดบาป เขาจะเป็นคนไปจัดการให้ทั้งสามแก๊งนะเขาบอกเขาจะลงไปเล่นพร้อมกันเลยแต่มันมีคำพูดประมาณหนึ่งประมาณว่าแต่ในกลุ่มสามจักรพรรดินั้นอ่ะเขาเองอ่ะไม่ได้อยากตีกันเองนะเพราะว่ามันเปลืองทรัพยากรเยอะ ผมก็เลยอยากมาลองปรึกษาลุงดูว่าถ้ามันเป็นในทางเนี้ยลุงมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ไม่ผมว่ามันก็เอียงเข้าข้างกันอยู่แล้วอ่ะ
ถ้าแปลว่าถ้าเขายุบเจ็ดบาปตรงนั้นเพื่อเขามายืนเหนืออย่างเงี้ย แล้วเขาไม่ตีกันเองอ่ะแปลว่าเขาจะตีแต่แก๊งเล็กหรือเปล่าครับลุง
งั้นผมก็ไม่ได้อยู่งั้นผมก็ไม่อยู่ในสามจักรพรรดินั้นอะ ผมสามารถพังได้อะสามจักรพรรดินั้นอะถ้าเราร่วมมือกันอะ
งั้น ก่อนขออนุญาตก่อนนะครับแล้วลุงต้องการอะไรจากการที่ลุงจะมาปกครอง แก๊งเล็กๆที่อยู่ในเจ็ดบาปตอนนี้ครับ
ก็ขอ อะไรก็ได้ครับที่คุณอยากจะให้พวกผมอะ เอาง่ายๆนะ คุณต้องการผลประโยชน์จากผมอะ ผมก็ต้องการผลประโยชน์จากคุณเหมือนกันอะ ถ้าเราทำผลประโยชน์ร่วมกันอะเราก็อยู่กันได้ยาวครับ
ถ้าเป็นระบบ bounty ไหมครับลุง
แบบไหนครับ
ระบบ bounty ระบบค่าหัวครับเช่นถ้าสมมติว่าเจ็ดบาปไม่สามารถเคลียร์ตรงนี้แล้วให้ JK ไปจัดการ J ก็เอาหมายถึงว่า
ไม่7 บาทไม่ต้องมีแล้วครับ
ลุงจะ
ตอนนี้ไม่มี 7 บาทแล้วครับ
ลุงจะ โอเคเข้าใจแล้วฮะเข้าใจผิดเมื่อกี้คือ อ่า
ผมจะเลือกแก๊งที่ผมจะปกครองครับ5แก๊ง
เงินรายเดือนแทนไหมครับลุง
ประมาณนั้นครับ
เงินรายเดือนจากที่เจ็ดบาปเก็บไอหมายถึงว่าในกลุ่มที่ลุงปกครองเก็บกันแล้วก็ส่งเป็นส่วยให้ลุงแบบนั้นง่ายกว่าไหมฮะเข้าใจง่ายด้วย
อย่างนั้นแหละครับแต่ว่าผมแค่ต้องการไกล่เกลี่ยนะครับไกล่เกลี่ยหมายถึงคุณตีกับแก๊งอื่นอยู่อะอะไรประมาณเนี้ย
เอ๋โคตรมาเฟียตอนเนี้ย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
คุณโดนเรียกเกินไปอะอย่างเงี้ยผมเคลียร์ให้แต่การซื้อเรื่องกันหรือว่า
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
ใจเย็นไอ้แจ็คใจเย็น
คุณตีกันมีอะไรกันผมไม่สามารถยุ่งได้นะครับแต่ตรงเนี้ย
ครับผม
ก็เหมือนทำหน้าที่ของเจ็ดบาป
อ่าใช่ใช่แต่คือ
อีกรูปแบบหนึ่ง
ลุงแค่แบบว่าเป็นตัวเคลียร์เท่านั้น
ใช่ครับ
นะตรงนั้น
ก็เหมือนเดิมอะปกติก็ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อ่าใช่ครับแบบนั้นเลยแบบนั้นเลยฮะ
แต่อนาคตข้างหน้าผมไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะสมมุติถ้าแก๊งอื่นไปอยู่ใต้ เอซถ้าผมยกตัวอย่างนะครับคุณมาอยู่กับผมอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยอมกันอ่ะ
ครับลุง
แล้วถ้าคุณไม่แข็งแกร่งพออ่ะ ผมก็ไม่เอานะ คุณต้องขึ้นแข็งแกร่งพร้อมกับผมอ่ะ
ใช่อันนี้เห็นด้วยครับ
ไม่ใช่ว่าพวกคุณจะอยู่ใต้ผมแล้วคุณจะ
เป็นสงครามโลกอ่ะกูบอกเลย
ทำตัวแบบเปื่อยๆแบบ
3 ไป
ไม่มีอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่เอานะครับ
อ่าอันนี้ถูกครับ
นี่มันรัฐ JAK
เชื่อว่าสักวันหนึ่งในกลุ่มที่อยู่ตรงนี้ต้องยืนขึ้นเป็นแก๊งของตัวเองได้แน่นอนครับลุง
ไม่มีอนาคตไอ้พวกไร้อนาคตเหี้ยเหี้ยกาก
เพราะว่าวันหนึ่งถ้ามันแบ่งเป็นแบบนี้แล้วอ่ะอยู่ฝ่ายปกครองใครอ่ะผมมองว่าสักวันหนึ่งแม่งต้องมีแน่
มันต้องมีเหยียบตีกันเองแน่นอน
ใช่ แล้วผมมองว่าผมรับแต่คนที่แบบ ผมดูทรงแล้วไร้อนาคตอะครับอันนี้พูดตรงๆนะ อั
โอ้โห
นนี้พูดจากใจนะครับถ้าผมยกตัวอย่างโคอิเข้าไป
ลุงเชิญได้เลยครับ
ASAP อย่างเงี้ยคุณก็รู้ว่าโคอิแม่งเยอะ ฝีมือ มีไฟตลอดไปเข้า ASAP อย่างเงี้ย แล้วถ้าวันหนึ่งผมได้ตีกับ ASAP แล้วมีพวกคุณอยู่อ่ะ อย่าเป็นตัวถ่วงก็พอแล้ว ไอ้แก๊งไอ้นี่ชื่ออะไรนะไอ้ตะกี้ไอ้เป๊ปซี่แก๊งเราชื่ออะไรนะ
ครับสปาร์คลี่ครับลุง
มีกี่คนตอนเนี้ย
โคคาโคล่า
เกือบ30ครับ
ผมต้องการ2 เดือน40 คนครับ
นั่นคือพอยที่ผมตั้งเป้าไว้ครับลุง
นั่นแหละแล้วก็เสาร์อาทิตย์มีกี่คนครับ
20ครับ
เสาร์อาทิตย์ตอนนี้มี15วันตลอดครับลุง
โอ้โห
ผมต้องการเดือนหนึ่ง30 คนครับ และอีกแก๊งหนึ่งอ่ะ ขอทีละแก๊งได้ไหมครับ
อ่า
ทำไมกระจอกอย่างวะ
พฤษภาครับ
มีกี่คนครับ
ลุงครับ
พฤษภามีผู้ชายไม่ตะโกนบอกลุงเลย
ลุง
ว่า ใครเรียกกูไอ้ไทยเหรอ
มี39ครับพฤษภา
โอเคใครเรียกกูไอ้ไทยเหรอ
น่าจะครับลุง
และไอ้แก๊งอ่ะ
ผมon the rock มี38ครับ
โอเค ออนตลอดใช่ไหมครับ
On ตลอดมีประมาณ28ครับ
แหมคิดว่าตอบว่าหกคน
โอเค ทำให้35 on ตลอดให้หน่อยครับ
จะพยายามครับลุง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจำนวนคนมันสำคัญมากไม่ว่าคนสองคนมันก็ต้องสำคัญอ่ะคุณต้องหาคนที่มีไฟเข้ามาครับ
เข้าใจครับ ได้ครับลุงได้ครับ
ถ้าเราจะเดินเราก็ต้องเดินไปด้วยกันครับ เพราะอนาคตข้างหน้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
และ
ใช่ครับอนาคตไม่มีอะไรแน่นอน
โอเคครับลุง
ใช่ไหมลุง
แล้วก็มีเรนริปเปอร์ครับลุง
โอเคครับ
เรดิเปอร์ไปอยู่ในเมืองเหรอวะเนี่ย
แต่ถ้ามีหมอนผมนอนแน่
ก็
เฮ้ย
มียังมีอยู่ครับลุง
กี่คน
ตอนนี้ถ้า on ตลอดผมว่าประมาณ14-15ครับ
มึงไปเพิ่มไปเลย30 2 เดือน ให้ on ตลอด
โอเคครับลุง
มึงเป็นแก๊งที่อยู่ในเมืองนานที่สุดเลยนะไอ้เหี้ยตกต่ำเหี้ยอะไรขนาดนี้วะ
มัน
original สูตรแดง
ก็มันเป็นเพราะเปลี่ยนหัวบ่อยเลยครับลุง
อ่า มันตำนานเมืองแฟมเลยนะพวกมึงเนี่ย
ครับครับก็ เออรับปากลุงแล้วครับว่า2 เดือนจะทำให้ได้ครับ
ถ้าสมมติว่า แก๊งใดแก๊งหนึ่งในนี้ที่ทำตาม quest ลุงไม่ได้นี่คือลุงตัดหางทิ้งเลยไหมฮะ
ใช่ครับ ขออนุญาตตัด แล้วไปรับชะตากรรมเองครับ
ลุงจะล่อมันนะครับอันเนี้ยแบบวงปกตินะลุงจะล่อสามจักรพรรดิเหรอ
ฮะเปล่า ก็อนาคตมันไม่แน่ไงสมมติมันมีแบบเนี้ยเราทำขึ้นมาแล้วใช่ปะแก๊งอื่นมันก็ต้องไปอยู่ใต้ไอทางปกครองของแก๊งอื่น
อืมใช่
นึกภาพไหมถ้าวันหนึ่งใช่ไหมจักรพรรดิอ่ะเจอกับจักรพรรดิเราจะไม่ได้เจอกันแค่นี้อะเด็มันไม่ได้เจอกันหนึ่งหนึ่งแล้วอะเด็
เอ อ
อ๋อลุงกะจะเอาพวกใต้ปกครองมาสวดด้วยใช่ไหม
มันจะได้แบบโอ้โหแค่คิดก็มันแล้วเอาจริง
ใช่ แล้วเราเอาแต่พวกนี้เข้ามาแล้วมึงลองคิดดิ อย่างเอซอะ มีโคอิ ซาเวด
จริงจริง
อย่างเงี้ยมึงคิดว่าไหวปะล่ะ
เนี่ยแข่งชิบหาย
มันก็ไม่ไหวนะเอาจริงๆอ่ะ เราเอาคนที่น่าจะเป็นแก๊งที่อ่อนแอที่สุดในประเทศมาอยู่ด้วยอ่ะ แต่มันก็สนุกดีท้าทายดีกูชอบ
เราต้องไปช่วยตำรวจนะครับตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรเราไอ้นี่อยู่ทำงานปฏิบัตินอกเวรอยู่เขาไม่ว่าเราหรอก
อืมจริงไม่มีใครว่าเราเป็นด็อกเตอร์
เราอยู่คลินิกเราไม่ได้อยู่โรงพยาบาล
ใช่เราอยู่คลินิก
จริง
ไม่แต่ถ้าแบบเนี้ยมันดีไว้ยมันจะทำให้แก๊งอื่นมันรู้อะ ว่าแบบมันยืนอยู่ตรงจุดไหนอะ แล้วทีเนี้ยไอ้พวกจักรพรรดิมันก็ต้องเลือกพวกที่แข็งแกร่งเข้ามาไง
จากสามจักรพรรดิมาสักครู่นะครับลุง
อารมณ์เหมือนหัวหน้าหน่วยเลยอะ
แล้วก็ feel นั้นแต่ว่าการตีกันมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราไงหมายถึงเขาตีกับแก๊งอื่นอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราอะไรขนาดนั้นเราแค่ไกล่เกลี่ยให้
เออว่ะ ใช่กูลืมใส่ถุงมือไว้ก่อนกูเป็นหมอ
ใช่เหรอ กูไปใส่ยศเที่ยไม่รู้ตรงไหนกูเนี่ย
ไอ้แจ็คเดี๋ยวมึงไปล่อไอ้พวกแก๊งเห็นแก่ตัวให้หน่อยดิ
เอางั้นผมไปออกหมอแป๊บ
เออ เอาเลยเต็มที่เลยเอาสุดเลย
เรากำลัง นี่เรากำลังจะปั้นจักรพรรดิใช่ไหมพี่
มันก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วจักรพรรดิเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆเว้ย